รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันหมอจุ้มจิ้มทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกชีวิตใหม่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะก็ถือว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะดร.โฮกาเกมค่ะท่านเป็นแพทย์จากประเทศเยอรมนีนะคะและเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านชีวโมเลกุลโดยตรงเลยล่ะค่ะในประเทศเยอรมนีนะคะประเทศต้นกำเนิดของการแพทย์ชีวโมเลกุลของเราเนี่ยนะคะก็เป็นประเทศที่ส่งเสริมให้มีการวิจัยแล้วก็ศึกษาเปิดกว้างในเรื่องของการแพทย์ทางเลือกต่างๆเข้ามาผสมผสานกับการรักษาด้วยการแพทย์ปัจจุบันนะคะเพื่อให้การรักษาผู้ป่วยเนี่ยได้ผลดีที่สุดค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดร.โฮเกอร์เกมค่ะเขามีวิธีการรักษาผู้ป่วยของเขาในประเทศเยอรมนีอย่างไรบ้างค่ะช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดย ไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
ค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เราก็มีแพทย์ที่มีชื่อเสียงของประเทศเยอรมันนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาและการวินิจฉัยโรคจากความสัมพันธ์ระหว่างจุดปฏิกิริยาบนผิวหนังกับอวัยวะภายในนะคะคือก็คล้ายๆเหมือนกับฝังเข็ม และจุดต่างๆบนผิวหนังเนี่ยนะคะมันซ้ำกับจุดฝังเข็มถึง 50 จุดนะคะสามารถจะวินิจฉัยโรคว่าอวัยวะของท่านเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ มากน้อยแค่ไหน พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าอวัยวะ ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะถ้าเซลล์ของหัวใจในสมบูรณ์แข็งแรงเซลล์ของหัวใจก็จะมีน้ำบรรจุอยู่ในนั้นปกติแต่ถ้าเซลล์ของหัวใจหรือเซลล์ของอวัยวะไหนก็แล้วแต่ที่มันเสื่อมมันก็จะแห้งลงเนี่ยความแห้งอันนี้ก็คือความจุไฟฟ้าน้อยลงคือแรงต้านไฟฟ้าสูงขึ้นเขาก็อาศัยตรงนี้ค่ะเอามาวัดว่าอวัยวะนั้นเนี่ยแข็งแรงอย่างไรแล้วก็แม่นยำมากค่ะเขาก็ใช้วิธีการรักษาปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเข้าไปเป็นเครื่องเขาเรียกว่า Electroneural Therapy นะคะก็ใช้เครื่องนี้ค่ะกดตามจุดต่างๆนะคะเหมือนกับฝังเข็มจากจุดตรงนี้ค่ะก็ทำให้ดร.โฮกาเกมเนี่ยนะคะสามารถ รักษาเยียวยาหลายโรคนะคะโดยใช้วิธี ฉีดยาไปยังจุดปฏิกิริยานั้นๆนะคะ โอเค ดร.เกม welcome to our biomolecular organo and immunotherapy Southeast Asia. It is a great honor of us to have you here, and I would like you to extend your knowledge, your experience about the many treatment you have done successfully by this method.
Yes, please.
Oh, <laughs> very much. I haven't counted it. Maybe about 10 to 20,000 or some more per year. And I do this method about more than 30 years up till now. Many patients come to us because they were fallen through the grid of the so-called normal medicine. And by the electroneural diagnostics and therapy, we can find out many things others cannot find out. For example, a female patient over 40 years come and she complains about pain in her knees. I must say, after this experience of life and medical things, this woman maybe about 10% she will have something wrong at the knee. 90% will have other causes. And by this, we can work with the END especially, so we can out at what part of the organ or the whole body there is something wrong where we can examine exactly. And by this, if we found the localization of the damage in the body, so we can help mostly by, for instance, some injections or some medicaments by the biomolecular way.
ดร.เกมนะคะอธิบายโรคกระดูกเสื่อมเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนไข้มาด้วยกับอาการที่เจ็บจุดหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วจุดนั้นเนี่ยเจอว่าปัญหาตรงนั้นน้อยกว่าอีกจุดหนึ่งอย่างยกตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งเนี่ยที่มาด้วยอาการปวดเข่าแต่เนื่องจากได้ตรวจนะได้ตรวจด้วยเครื่องของเขาเนี่ย ก็เจอว่าตรงที่มีอาการปวดเนี่ยนะมีปัญหาเสื่อมนิดหน่อยเองแต่จริงๆแล้วมาตรงตะตุ่ม ใต้เท้าเนี่ยนะคะตรงตะตุ่มตรงข้อต่อเนี่ย เป็นมาก 90% นะคะหรือบางทีเป็นจากส่วนที่เป็นด้านหลัง cervical นะคะกระดูกคอนะคะหรือกระดูกเอว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าพบแหล่งปัญหาจริงๆแล้วก็รักษาตรงไปตรงนั้นโดยใช้วิธีของดร.เกมเองที่นั่นนะคะดร.เกมเนี่ยก็ได้ทำงานชิ้นนี้ด้วยการช่วยเหลือของ อาศัยเครื่องมือนี้เขาเรียก Electroneural Diagnosis นะคะคือการวัดจุดปฏิกิริยาของร่างกายเพื่อทราบปัญหาของอวัยวะที่เป็นปัญหาได้นะคะแล้วก็ทำให้สามารถสืบไปถึงแหล่งที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วก็รักษาด้วยวิธีเขาฉีดจุดตรงนั้นเข้าไปจริงๆอันนี้เป็นเรื่องของทางเยอรมันก็ทำกันนะคะเราก็ไปดูแล้วเราก็สนใจมากเลยนะคะว่าวิธีการอันนี้ดร.เกมรักษาคนในเยอรมันเนี่ยปีละ10,000 กว่าถึง 20,000 รายทุกปี นะคะทำมาเป็นเวลานานทีเดียว
สำหรับกรณีศึกษาของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถ้าดูจากภายนอกทั่วไปนะคะก็เหมือนเรานี่แหละค่ะเป็นปกติดีดูมีสุขภาพที่ดีแต่เขาเป็นโรคมะเร็งนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแพทย์ชีวโมเลกุลการแพทย์ผสมผสานเพื่อการฟื้นฟูอวัยวะและภูมิคุ้มกันจะสามารถดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ ช่วงสุขภาพดีเลือกได้สนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเยอรมนี
ก็เดี๋ยวหมอจะพูดถึง เคสของคุณสุรพลนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าพี่จิ๋วละกัน ก็ตอนนี้อายุ 51 ปีค่ะ คือตอนแรกเนี่ยพี่จิ๋วนี่เป็นคนที่แข็งแรงมาก ออกกำลังกายทุกวันสุขภาพแข็งแรง แต่ขาดคือไม่ค่อยตรวจสุขภาพ แล้วก็ขาดการพักผ่อน เพราะทำงานเป็นสื่อสารมวลชน ก็กินอาหารไม่ตรงเวลาขาดการพักผ่อน ตั้งแต่สักอายุ 20อะค่ะ ตรวจพบว่ามีไวรัสตับอักเสบบีมีเป็นพาหะนำอยู่ แต่ก็คือไม่ได้รักษานะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย2 ปีก่อนเริ่มมีอาการ คือรู้สึกปวดท้อง แน่นท้อง นอนรู้สึกท้องทำไมป่องๆขึ้น ปวดท้องจี๊ดๆมากขึ้น ก็เลยไปตรวจทางการแพทย์ ไปทำ CT นะคะ ก็พบว่าที่ตับเนี่ยมีก้อนเนื้อขนาดใหญ่ ถึง 14 เซนติเมตร ซึ่งหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งตับ ซึ่งตอนนั้นก็คือคนเรารู้ว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ จากสุขภาพแข็งแรงมาตลอด ก็ช็อกแบบรู้สึกแบบโอ้เครียดมาก หมอบอกต้องทำเคมีบำบัด พี่จิ๋วก็รักษาตามนั้นเลยค่ะ ทำไปทั้งหมด 12 รอบ แต่ละรอบนะคะอาจารย์ พี่จิ๋วเล่าให้ฟังว่า วีคมาก เพลียมาก พอหลังจากให้เคโมแล้วเนี่ย มันจะแบบกินไม่ได้ อาเจียน ไม่มีแรง ต้องนอน กินข้าวต้มอยู่เป็น 3 วัน 5 วัน ทุกๆ ครั้งที่ทำ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาติดตามอีกรอบนึง คราวนี้ผลสุดท้ายก็คือกระจายค่ะ เริ่มจากที่ตรงที่ตับเนี่ยกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองกระจายไปทั้งหมดเลย คือหมอบอกว่าอาจจะอยู่อีกได้อีกประมาณสักเดือนครึ่งถึง 6 เดือน
ชื่อสุรพลสิทธิประสงค์นะครับ ปัจจุบันอายุ 51 ปีครับ ก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยก็เป็นคนที่แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอไปฟิตเนสขี่จักรยาน ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยรักษาไข้หวัดก็ไม่เคยเป็นนะครับ จนมาเมื่อปี 53 54 นะครับ หยุดการออกกำลังกาย เพราะช่วงนั้นบริษัทที่เขาออกกำลังกายเลิกกิจการไปก็มีผลพลอยทำให้เราหาที่ออกกำลังกายไม่ได้ก็เหลือแต่ปั่นจักรยานอย่างเดียว แต่รู้สึกตัวเองว่ากลางคืนนะครับ จะนอนหลับไม่ยาวละ จะหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นทานอาหารก็เริ่มจะมีอาการท้องอืด อย่างเช่นบะหมี่ชามเดียวนะผมทานทีผมอิ่มไปทั้งวันเลยครับ แล้วมันก็ไม่หิว ไม่หิวก็ไม่อยากทาน ก็เลยทำให้ น้ำหนักลดลงไปหน่อยหนึ่งแต่ ตรงท้องครับตรงพุงนะครับพุงมันเริ่มโตขึ้นนะครับหลังจากต้นปี 56 มาเนี่ยก็เริ่มมีอาการมากขึ้นเช่นกลางคืนนอนก็จะ เริ่มปวดท้อง จี๊ดๆแต่ปวดไม่มากนะครับก็คือถ้าเกิดมันปวดตอนนอนหงายแล้วก็นอนตะแคง มันก็จะหายไปเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยฮะจี๊ดๆในท้องนี่อยู่ประมาณ3 เดือนก็ทนไม่ไหวแล้วคิดว่าเราคงเป็นโรคอะไรในท้องสักอย่างก็เลยไปหาคุณหมอ กว่าจะตรวจพบเจอว่าเป็น มะเร็งในตับชิ้นใหญ่นะฮะขนาดประมาณ 13 คูณ 14 เซน ซึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาลนั้นบอกว่าไม่สามารถผ่าตัดได้ ก้อนมันใหญ่เกินไป ผ่าแล้วจะเป็นอันตรายเพราะต้องตัดชิ้นเนื้ออื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่องออกไปเช่นกระบังลมปอดก็เลยใช้วิธีการรักษาด้วยถ้าเป็นศัพท์ทางแพทย์เรียก TACE คือใช้เข็มฉีดยาพิเศษยาวประมาณ2 ฟุตเนี่ยฮะแทงเข็มจาก เส้นเลือดใหญ่ที่โคนขาหนีบเนี่ย แล้วก็ไล่เลี้ยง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 ขึ้นมาจนถึงตับ แล้วก็ ทุกอย่างนี้จะมองผ่านการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สดๆนะครับ แล้วก็ฉีดยาเข้าไปบล็อกให้ก้อนเนื้อเนี่ยไม่ให้มีอะไรเข้ามาเลี้ยงมันแม้แต่เลือดนะฮะอาหารหรืออะไรไม่ให้มีอะไรเข้าไม่ให้มีอะไรออก แล้วก็ค่อยๆฉีดยาทำให้มันแข็งเป็นจุดๆไปแข็งแล้วก็ภายในระยะเวลาสักพักหนึ่งมันก็จะยุบตัวฝ่อตัวลงการรักษาครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะต้องทำ ฉีดยาคีโมอย่างเงี้ยในตับเนี่ย1 ครั้งจะต้องนอนโรงพยาบาลประมาณ7 วัน ผมทำมาทั้งหมด 12 ครั้งครับก็คือ1 ปีกับ 8 เดือนผมทำมา 12 ครั้งทุกครั้งก็จะเจ็บปวดทรมานมีไข้ขึ้นสูงทานอาหารไม่ได้อาเจียนปวดมวนท้องถ่ายอุจจาระไม่ได้แล้วก็ผิวหนังแล้วก็สายตานี้จะพร่ามัวมากเลยจะมองอะไรไม่ชัดเลยสายตาจะแย่และขับรถบางทีขับไม่ได้ครับหลังจากคีโมใหม่ๆนะครับล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับก็ไป CT สแกน คุณหมอบอกว่าก้อนเนื้อในตับมันยุบลงเหลือประมาณ9 เซนแล้วจาก13 เซนแต่หลังจาก CT สแกนดูครั้งนี้เชื้อมะเร็งเนี่ยมันออกมานอกตับ ไม่ทราบว่าออกมาได้ไงออกมาที่ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ไม่ ให้ความหวังเท่าไหร่คือคุณหมอบอกว่าอาจจะอยู่ได้ไม่นานนักก็ ต้องทำใจ ผมสุดท้ายผมเลย <coughs> ตัดสินใจเปลี่ยนโรงพยาบาลมาหาที่อื่นดู แล้วก็ได้เดินทางเข้ามาหาอาจารย์พันธิพาก็ได้ปรึกษากับคณะแพทย์แล้วก็อาจารย์พันธิพาท่านก็ให้สารอาหารของชีวโมเลกุลเนี่ยมาให้รับทานครับถึงปัจจุบันเนี้ย ก็รับทานมาประมาณ เดือนกว่าๆอาการก่อนหน้านี้ที่นอนกระสับกระส่ายปวดท้อง ก็จะน้อยลงไปทานไม่ได้ท้องอืด ไม่ถ่ายอุจจาระก็จะหายไปหมดเดี๋ยวนี้กินเก่งขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวก็น้ำหนักก็ขึ้นมาประมาณ 5-6 โลแล้วภายในเดือนเดียว แล้วก็ความแข็งแรงของร่างกายก็กลับคืนมาเยอะ สายตาก็ดีขึ้นแต่สารอาหารชีวโมเลกุลเนี่ยมันช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันอย่างเดียวนะ มันไม่สามารถฆ่ามะเร็งได้เราต้องทานยาของโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับการฆ่ามะเร็งโดยตรงซึ่งก็ได้ปรึกษากับทางโรงพยาบาลที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยเขาก็ให้ทานยาตัวนี้เป็นยา target ยิงตรงจุดเลยฆ่ามะเร็งตับกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพิ่งรับทานมาได้ประมาณ10 กว่าวันโดยรวมแล้วก็ดีขึ้น มีความสุขขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติอาจจะมีบ้างที่ปั่นป่วนมวนท้องนิดๆหน่อยๆ อาจจะมีเพลียบ้างหิวมาก <laughs> หิวบ่อยแต่ก็พยายามจะไม่ตามใจปากนักก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็นมที่จะเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับเชื้อมะเร็งที่มันต้องการนะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงไปทานผักทานปลาแล้วก็ใช้วิธีการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างเพื่อให้จิตใจสงบลงสุดท้ายนี้ก็จะ บอกว่าสำหรับผู้ป่วยมะเร็งทั่วๆไปนะครับอย่างน้อยที่สุดสารสกัดจากชีวโมเลกุลของ ที่ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งนี้ก็จะช่วยให้ท่านมีความแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งทำให้ชีวิตเป็นปกติขึ้นได้มีความสุขอย่าเพิ่งท้อแท้ใจครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการรักษาโรคมะเร็งนั้นนะคะ มันก็มีวิธีการหลากหลายก็ขึ้น แล้วแต่สภาวะของโรครวมถึงสุขภาพร่างกายของคนไข้ด้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วก็มีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการผ่าตัดกับการใช้เคมีบำบัดหรือว่าใช้ทั้ง2อย่างนี้รวมกันนะคะ ซึ่งผลข้างเคียงจากการรักษาด้วยเคมีบำบัดเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะทราบกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแพทย์ชีวโมเลกุล การแพทย์ผสมผสานเพื่อการฟื้นฟูอวัยวะและภูมิคุ้มกัน จะสามารถทำให้คนไข้นะคะ มีอาการดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเพื่อต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบองค์รวมทั้งร่างกายจากประเทศเยอรมนี
ซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็เปลี่ยนเคโมให้จากเคโมที่ฉีดก็เป็นเคโมเป็นชนิดกินนะคะชื่อเน็กซาวาซึ่งแรงมากค่ะเป็นเคโมที่ sensitive ต่อมะเร็งตับก็พอเริ่มกินปุ๊บก็มีอาการมากค่ะจะทั้งท้องเสียจะทั้งเพลียก็ได้มารักษาที่ศูนย์ชีวโมเลกุลของเราก็ได้สารสกัด จากทางชีวโมเลกุลของเรานะคะจากที่วันแรกมาคือเพลียมากอะไรไม่ได้เลยก็รู้สึกสดชื่นขึ้นโอเคสามารถมาทำงานได้ไม่ต้องนอนจากกรามที่ล็อกเนี่ยค่ะก็กินยาบำรุงเรื่องเส้นประสาทค่ะบำรุงสปายแค่วันเดียวเลยค่ะเมื่อวานบ่นว่ากรามล็อกอยู่พูดไม่ได้เลยพอกินไปขวดหนึ่งพรุ่งนี้เช้ามาพูดได้เรียบร้อยแล้วสบายป๋อแล้วแล้วก็จากลำไส้มีปัญหาเป็น side effect ของ เคโมที่ทุกคนจะเป็นค่ะ เพราะว่าลำไส้จะโดนทำลาย คือยาเคโมเนี่ยไม่ได้ทำลายแค่เซลล์มะเร็ง มันจะทำลายเซลล์ดีๆ ทำลายภูมิต้านทานของร่างกายด้วย บางคนให้ได้ไม่ครบคอร์ส เพราะว่าทนต่อ side effect ของยาไม่ไหว หมอบอกต้องให้ 12 ครั้ง ให้แค่นี้แล้วก็ถอดใจแล้ว ต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าสู้ไม่ไหว ให้ทีนึงเม็ดเลือดขาวต่ำ ต้องมากระตุ้นยากระตุ้นเม็ดเลือดขาว กินอาหารไม่ได้ ปากเป็นแผล ลำไส้เป็นแผล ท้องเสีย แต่พี่จิ๋วนี่คนละเรื่องกันเลยค่ะ สดชื่น จากท้องเสียกินยาเรื่องระบบลำไส้ ไม่มีท้องเสียเลย คือตอนนี้อาการทั่วไปเนี่ยคือ happy กับการที่รักษากินยาทางการแพทย์ปัจจุบันเคมีแรงรักษาปกติค่ะ แต่ก็ทางเราก็กินเสริมไปเพื่อจะทำให้อาการต่างๆเซลล์ดีๆกลับขึ้นมาภูมิต้านทานกลับขึ้นมาทำให้เราสามารถต้านกับเซลล์ไม่ดีได้อะค่ะ
คือสำหรับแค่คุณสุรพลเนี่ยก็หรือคุณจิ๋วเนี่ยคือเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะว่า ผู้ป่วยที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพาหะอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับคือคุณจิ๋วเนี่ยทราบตั้งแต่เมื่ออายุ18 ปี
อือหือ
ก็ประมาณ 30 ปีที่แล้ว คือไวรัสบีเนี่ยนะครับเมื่อเป็นแล้วเนี่ย6 เดือนหรือปีหนึ่งนี่จะหายไปแล้วก็จะฟอร์เป็นภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับแล้วก็จะไม่เป็นอีกเลยนะครับ
อืม
แต่ก็ตรงกันข้ามบางคนยังเป็นพาหะอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ยังเป็นพาหะอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นที่ต้องระวัง นะครับเพราะไอ้เป็นการที่เป็นพาหะอยู่ในร่างกายเนี่ยมันอาจจะวันดีคืนดีอาจจะเป็นขึ้นมาอีกก็ได้ผู้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอาการหรือการแสดง จะมีอาการหรือการแสดงเพียง 20-30% เท่านั้น คือจะมีอาการอักเสบเฉียบพลันมีไข้สูงเหมือนเป็นไข้หวัดนะฮะปวดมากตามกล้ามเนื้อ มีตัวเหลืองตาเหลืองนะครับตับอักเสบปวดที่บริเวณใต้ชายโครงขวา แล้วก็จะหายไปประมาณสัก 2-4 อาทิตย์ก็อาการตัวเหลืองก็จะดีขึ้น แล้วก็ฟอร์มมีเรื่องของภูมิคุ้มกัน
อืม
ถาวรหรืออาจจะกลายเป็นพาหะคุณสุพลเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการอยู่ๆก็ไปตรวจพบเลยว่าเป็นพาหะแล้วก็ยังเป็นก็ยังคงมีอยู่ตลอดไปไปเจาะอะไรก็พบทุกทีว่าเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีแล้วถ้ามันเป็นอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนี่ก็เป็นแต่ละครั้งก็ทำลายเซลล์ตับทีนึงเป็นอย่างถ้าเป็นอยู่บ่อยๆเป็นตับก็แย่โดนทำลายไปเรื่อยสุดท้ายก็จะกลายเป็นตับแข็งแต่นี้ว่าเป็นตับแข็งแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นอยู่นานๆก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยประมาณ 70-80% มักจะมาจากเรื่องของไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งขณะนี้มีไวรัสตับอักเสบซีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยรุนแรงกว่าบีด้วยซ้ำไป
อืม
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยก็โอกาสจะเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งได้มากกว่า 30 ปีผ่านไปมีอาการแน่นจุกเสียดนะครับแล้วก็มีท้องป่องขึ้นอะไรขึ้นเหล่านี้เป็นต้นนั่นคือเป็นอาการแสดงถึงการที่ตับได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะจากตับที่ดีเริ่มจะเป็นที่เป็นมะเร็งแล้วนะครับก็มีอาการเนี่ยท้องอืด มีอาการปวดใต้ชายโครงขวานี่เป็นอาการเริ่มแรกปกติมะเร็งเนี่ยทุกคนที่เป็นเนี่ยถ้าเป็นระยะแรกๆเราจะไม่มีอาการนะมันเราจะเป็นแล้วเป็นมากแล้วก็จะเริ่มมีอาการคุณสุรพลหรือคุณจิ๋วก็ได้พบว่าเป็นจากการทำ CT สแกนที่ช่องท้องก็พบว่าตับนี่ มีเขาเรียก space occupying tumor นะครับโตขนาด 14-15 เซนแล้วก็โตพอสมควรนะฮะ ก็ได้ให้การรักษาด้วยการให้ chemotherapy 12 ครั้งก็ปรากฏขนาดก็เล็กลงนะฮะก็เริ่มมีอาการอีกก็ไปทำซ้ำก็ปรากฏว่ามันก็เป็นไอ้ก้อน tumor มันก็ไปกระจายไปที่อวัยวะอื่นแล้วไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ไปหลายแห่งทีเดียว นะครับก็อาการก็ weak มากและคุณสุรพลก็มาที่ ชีวโมเลกุลทางการแพทย์ของเราทีมแพทย์ของเราก็ได้การช่วยในการให้อาการรักษาทางชีวโมเลกุลทางการแพทย์เนี่ยนะครับ คุณสุรพลก็ดีขึ้นนะฮะอาการต่างๆที่เป็นอาการท้องอืดท้อง เบื่ออาหารหรือว่ากินอาหารครั้งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นเวลานานมันอืดไปหมดทั้งวันนะฮะ น้ำหนักก็ลดก็ปรากฏว่าอาการตาก็หายไปอาการตาพร่าตามัวต่างๆก็ดีขึ้น น้ำหนักขึ้นมา5กิโล น้ำหนักขึ้นมา5กิโลนี่ไม่ใช่น้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาการก็ดีขึ้นมากนะครับชีวโมเลกุลทางการแพทย์จะสามารถรักษามะเร็งโดยตรงได้หรือไม่ก็ต้องขอเรียนว่ามันคงไม่ได้โดยตรงนะแต่เป็นการรักษาร่วมกับการรักษาทางเคมีบำบัดจะได้ผลดีมาก คุณภาพชีวิตจะดีขึ้น คือเราคงทราบแล้วว่าไอ้เคมีบำบัดเนี่ยมันเข้าไปทำลายไม่ทำลายเฉพาะเซลล์ที่ดีนะ ไม่ทำลายเฉพาะเซลล์ที่เป็นมะเร็งมันทำลายเซลล์ที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
และทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานี้ลดลงด้วยเพราะนั้นก็มีโอกาสที่ทำให้ร่างกายนี้ weak ลงมันก็ไม่ได้ weak ลงจากก้อนมะเร็งแต่ weak ลงจากการรักษาทางเคมีบำบัดเพราะนั้นเราก็เสริมทางชีวโมเลกุลเพื่อจะไปทำให้ไอ้ว่าที่มันแย่ลงจากเคมีบำบัดให้มันดีขึ้นให้มัน recover ขึ้นมา เขาก็แข็งแรงขึ้นอย่างคุณฝนแข็งแรงขึ้นมากนะฮะน้ำหนักขึ้นตั้ง5กิโลแล้วก็ทานอาหารได้ดีเหมือนเดิมปกติเลย
เห็นบอกว่าปั่นจักรยาน10 กิโลนะคะ
ฮะก็ทำได้เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นมะเร็งแล้วก็รักษาอยู่ทางเคมีบำบัดเนี่ยก็ขอให้มาที่เรานะฮะมารักษาด้วยกับเราเนี่ยจะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากนะครับอย่างคุณสุรพลนี่เป็นต้นนะฮะ
แข็งแรงมาก
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจรจัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย เรื่องความหวังของผู้ป่วยด้วยการแพทย์ทางเลือกเพื่อฟื้นฟูอวัยวะและภูมิคุ้มกัน จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ 18 เมษายน ที่จังหวัดจันทบุรี วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม ที่จังหวัดสกลนคร วันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม ที่จังหวัดระยอง วันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม ที่จังหวัดชลบุรี และวันเสาร์ที่ 25 เมษายน มีการสัมมนาพิเศษที่กรุงเทพ เรื่องโรคมะเร็ง โรคกระดูกเสื่อม โรคหัวใจ โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel Facebook ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้ช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว 10 โมง ทุกวันอังคารทางช่อง 5 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจนะคะอยากจะติดต่อเพิ่มเติมในเรื่องราวของการแพทย์ชีวโมเลกุลแล้วก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิกมากๆเลยนะคะ จุ๊บจิ๊บคงต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ก็คือต้องตัดมดลูกตัดรังไข่ทิ้ง ซึ่งบังเอิญคุณยุพาเนี่ยได้รู้จักศาสตร์ทางชีวโมเลกุลของเรา ก็เลยคิดว่าอยากจะรักษาร่วมด้วย ก็เลยให้คนมารับยาจากทางศูนย์ชีวโมเลกุลนะคะ ระหว่างที่นอนผ่าตัดอยู่วันที่2ก็เริ่มกินยาเลย คุณยุพาบอกว่าแผลหายเร็วมาก ออกจากโรงพยาบาลได้เร็ว โดยที่ผ่าตัดมะเร็งนะคะ ผ่าตัดมดลูกรังไข่เลาะต่อมน้ำเหลือง ผ่าตัดมะเร็งรังไข่นะคะ